เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม My Hero Academia Ultra Impact กันอีกแล้วนะครับผม อี พี นี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่มาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่พูดถึงเรื่องพวกสถานะ buff ทั้งหมดในเกมนะครับ แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยจะเป็นสถานะ debuff นะครับ ก็คือเป็นสถานะที่เกี่ยวกับการใช้ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับ หรือฝ่ายศัตรูนั่นเอง ส่วนพวก buff เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับฝั่งตัวเองนะฮะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ ที่สถานะแรกนะครับ สถานะ bleed นะครับ หรือว่าเลือดออกนั่นเองนะฮะสำหรับสถานะนี้เนี่ยมันจะเป็นการสร้างความเสียหายนะครับ ที่มันจะมีผลเลือดออกอ่ะเวลาถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามมาโจมตีเราหรือว่าเราได้รับความเสียหายอะไรเงี้ยมันก็จะมีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะโดนเลือดออกออกมานะเป็นกระเซ็นนะครับ อย่างเช่นพวกโทกะหรือพวกโอเวอร์ฮอลอะไรพวกนี้นะครับที่มีสถานะเลือดไหลนะฮะมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนพวกสถานะเผาไหม้พวกอะไรพวกนี้นะครับ คล้ายๆกันพวกนี้เนี่ยจะเป็นสถานะที่ค่อนข้างคล้ายกัน และจะมีเหมือนกันทุกเกมนะครับ สถานะเผาไหม้กับสถานะเลือดออกเนี่ยส่วนสถานะต่อไปนะครับ สถานะ Blind Resistance Decrease นะครับผมสถานะนี้เนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับพวกลดการต้านทานนะครับของสถานะตาบอดนะครับ อย่างของ buff เนี่ยมันจะมีเพิ่มการต้านทานเวลาถูกตาบอดใช่ไหมแต่ว่านี้เนี่ยมันจะทำให้ลดสถานะของสถานะตาบอดอีกทีนึงนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีต้านทานแล้วใช่ไหมอันเนี้ยก็เอาไปลดต้านทานฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ส่วนสถานะต่อไปสถานะ blind เฉยๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นสถานะตาบอดนะครับ ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีโดนได้นะครับ ยกเว้นจะใช้ ulti นะ ถึงจะสามารถโจมตีได้ปกตินะครับ สถานะต่อไปสถานะ burn หรือว่าเผาไหม้นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับเลือดออกนะครับ ความเสียหายเนี่ยจะเกิดขึ้นต่อเนื่องทุก turn นะครับ มันจะต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ส่วนสถานะต่อไป confusion นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นสถานะสับสน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเหมือนพวกตาบอด พวก fear ความกลัวอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยคือเป้าหมายเนี่ยที่โดนโจมตีนะครับ จะโจมตีทั้ง map แบบสุ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโจมตีฝั่งตรงข้ามก็ได้ หรืออาจจะเป็นโดนโจมตีพวกเดียวกันก็ได้นะครับ สถานะนี้เนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าโดนพวกเดียวกันเนี่ยแย่เลยนะครับ ส่วนสถานะต่อไป critical rate decrease นะครับ จะเป็นลดอัตรา critical สังเกตไหมครับ ถ้าเขียนว่า decrease นะครับ จะเป็นเกี่ยวพวกลดต่างๆนะครับ คืออยู่ในส่วนของ debuff แต่ถ้าเป็น increase เนี่ยจะเป็นอยู่ในส่วนของ buff นะครับ ที่ช่วยเป็นผลประโยชน์ให้ทีมเรานะครับอ่าต่อไป defense decrease นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นลดพลังป้องกัน power เนี่ยก็เป็นลดพลังนะครับ ส่วน Speed Decrease เนี่ยก็จะเป็นลดความเร็วอ่ะมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เปลี่ยนกันแค่นิดเดียว Power Defense Speed ก็ตรงตัวอยู่แล้วนะฮะ สถานะต่อไปสถานะ Fear นะครับ หรือว่าความกลัวนั่นเองก็คือหาก เอช พี นะครับน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีโอกาสสูงมากที่ unit เนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ หรือว่าเป็นง่อยไปเลยนะ คล้ายๆกับอัมพาตนะฮะ คือจะไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ ส่วนสถานะต่อไปสถานะ Freeze นะครับ ก็ตรงตัวแช่แข็งนะครับ สถานะนี้เนี่ยคือจะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้เลยนะครับ การโจมตีอะไรก็ไม่สามารถทำได้นะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด critical นะครับสำหรับตัวที่ถูกแช่แข็งนะครับ skill นี้เนี่ยก็จะมีพวกโทโดโรกิอะไรพวกนี้นะครับที่มีแช่แข็งมีอะไรด้วยโทโดโรกิเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถใช้ทั้งแช่แข็งก็ได้ใช้ทั้ง burn ก็ได้นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอีกหนึ่งตัวเลยนะครับสำหรับโทโดโรกินะครับส่วนสถานะต่อไปนะครับ Infatuation นะครับจะเป็นสถานะหลงไหลนะฮะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้นะครับกับศัตรูถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามหรือศัตรูเนี่ยเป็นเพศตรงข้ามนะครับอันนี้ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับพวกถ้าเราเจอทีมหญิงเราใช้ทีมชายถ้าเราใช้ทีมหญิงเจอทีมชายนะครับอะไรประมาณนี้ก็คือพวกเน้นเพศตรงข้ามนะฮะสถานะต่อไปนะครับ Paralyze นะครับก็คือ เป็นสถานะที่ไม่สามารถดำเนินการอะไรได้เลยนะครับหรือว่าเรียกว่าสถานะอัมพาตนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยจะเหมือนแช่แข็งเลยนะครับคือจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับอัมพาตก็ตรงตัวอยู่แล้วนะฮะส่วนสถานะต่อไป Max เอช พี Decrease นะครับอันนี้ก็คือลด เอช พี สูงสุดนะครับส่วน Plus Ultra Gauge Decrease เนี่ยก็คือลดขนาดนะครับของพัด ultra หรือว่าไอ้ที่เป็นพลังนะครับพลังงานนั่นเองพลังงานที่ใช้ ulti นะครับพัด ultra Seal เนี่ยอันนี้ก็คือป้องกันนะครับผู้ใช้จากการใช้พัด ultra skill ก็คือป้องกันพวก skill ulti อะไรพวกนี้นะครับส่วนพัด ultra Gauge Increase Prevention เนี่ยอันนี้ก็คือป้องกันนะครับไม่ให้เกจพัด ultra เนี่ยของผู้ใช้เพิ่มขึ้นหรือว่าสมมุติ เรามีอยู่พลังงานเกจ ultra อยู่ครึ่งหลอดนะครับก็คือมันจะไม่สามารถเพิ่มไปมากกว่านี้หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราโดนสถานะนี้นะครับส่วนสถานะต่อไปสถานะ skill damage decrease นะครับก็คือลดความเสียหายของทักษะผู้ใช้นะครับแล้วก็สถานะสุดท้ายก็คือ skill seal นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการป้องกันผู้ใช้นะครับจากพวก skill ต่างๆนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill debuff ทั้งหมดในเกมที่มีนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะครับอย่างเช่นโอเวอร์ฮอลเนี่ยนะครับที่มีสถานะ fear นะครับหรือว่าความกลัวนั่นเองเนี่ยเนี่ยนะครับมันจะมีเขียนว่า fear เห็นไหม for สอง turn นะครับก็คือโดนสถานะความกลัวเนี่ยสอง turn นะครับประมาณนี้นะฮะหรือว่าโทกะนะฮะมันก็จะมีพวกสถานะนะครับติดเลือดไหลด้วยนะฮะสำหรับโทกะนะนี่เห็นไหม bleed นะครับตรงนี้ for สาม turn นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสถานะ ทั่วไปนะครับที่เราจะต้องเจอทั้งพวก buff และ debuff นะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้นะฮะส่วนการสุ่มนะครับเดี๋ยวต้องรอหน่อยนะครับตู้ใหม่ไม่มาสักทีนะครับก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะมีเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับก็สำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ